นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนเราจะมาเรียนกันในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเก้าให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเก้าค่ะ กิจกรรมที่เราจะได้เรียนในวันนี้คือ กิจกรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไร ให้นักเรียนอ่านทำเป็นคิดเป็นพร้อมกันค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะนักเรียน ค่ะ เราจะเรียนกันด้วยวิธีใดคะนักเรียน ทดลองด้วยวิธีการ สังเกต เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถทำอะไรได้คะ
อธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร
โอเค มาดูสิ่งที่ต้องใช้กันค่ะ นักเรียนลองดูสิคะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ อ้าว ทีนี้เรามาศึกษาขั้นตอนการทำกันค่ะว่าทำอย่างไร ให้นักเรียนอ่าน การขั้นตอนการทำให้เวลาอ่านสามนาทีค่ะ อ่านในใจได้เลยนะคะ เรามาอภิปรายร่วมกันค่ะว่าขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องทำอย่างไรบ้างไหนนักเรียนบอกครูสิคะขั้นตอนที่หนึ่งให้ทำอะไร
สังเกตลักษณะของน้ำตาลทรายและเกลือแกงบันทึกผล
ค่ะ ขั้นตอนที่สอง
ร่วมกันอภิปรายว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้านำน้ำตาลทรายและเกลือแกงใส่จานหลุมโลหะหลุมละหนึ่งชนิด แล้วนำไปให้ความร้อนโดยใช้ไฟอ่อนๆประมาณห้านาทีบันทึกผล
ค่ะ และขั้นตอนที่สามให้ทำอะไร
นำจานหลุมโลหะที่ใส่น้ำตาลทรายและเกลือแกงไปให้ความร้อนดังรูป สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างให้ความร้อนจนกระทั่งไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงบันทึกผลและนำเสนอ
โอเค เรามาทำขั้นตอนแรกกันก่อนเลย ขั้นตอนแรกคือการให้เราสังเกตลักษณะของเกลือแกงกับน้ำตาลทราย เดี๋ยวครูจะแจกเกลือแกงและน้ำตาลทรายให้นักเรียนสังเกตนะคะ สักครู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแจกเกลือแกงและน้ำตาลให้นักเรียนสังเกตนะคะ โดยนักเรียนสังเกตเสร็จแล้วก็ส่งต่อไปให้เพื่อนได้สังเกตนะคะ แล้วบันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ อ้าวนักเรียนดูแล้วส่งต่อให้เพื่อนได้เลยนะคะ อ้าวแถวนี้นะคะ เกลือแกงแล้วก็น้ำตาลทราย เมื่อนักเรียนสังเกตสังเกต ดูสี ดูลักษณะและสถานะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร และบันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรมได้เลยค่ะอ่าดูแล้วส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะอ้าวนักเรียนบอกครูสิคะว่า เมื่อนักเรียนสังเกตน้ำตาลทรายแล้ว น้ำตาลทรายมีลักษณะเป็นอย่างไร ตัวแทนหนึ่งคนค่ะไหนตอบครูสิคะ น้ำตาลทรายมีลักษณะอย่างไรยกมือขึ้นยืนตรงดังๆค่ะ
น้ำตาลทรายเป็นเกล็ดเม็ดเล็ก แล้วก็มีสีขาวอ่อน
น้ำตาลทรายมีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆมีสี
ขาวอ่อน
ขาว
มีสถานะเป็นของแข็ง
มีสถานะเป็นของแข็งขอบคุณค่ะนั่งลงค่ะอ้าว ตบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ อ่ะ อันที่สองคือลักษณะของเกลือแกงเกลือแกงมีลักษณะเป็นอย่างไรในตัวแทนยกมือเอา เพื่อนตอบว่าเป็นเม็ดเล็กๆเป็นสีขาวลักษณะเป็น ของแข็งอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ้าวทีนี้เราสังเกตเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่สองคืออะไรให้เราร่วมกันอภิปรายว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้านำเกลือและน้ำตาลทรายไปทำไง ให้ความร้อนไหนใครตอบครูสิคะว่าถ้า เอาเกลือและน้ำตาลทรายไปให้ความร้อนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหนอภิปรายใครก็ได้ตอบครูสิคะว่า เมื่อเอาน้ำตาลทรายไปให้ความร้อนจะเกิดอะไรขึ้นตอบได้เลยค่ะใครก็ได้ตอบให้ครู เอาน้ำตาลทรายไปให้ความร้อนหนูคิดว่าเป็นยังไง อ้าวแอม จะมีการหลอมเหลวนะคะ อ้าวนั่งลงค่ะขอบคุณค่ะแล้วเกลือไปให้ความร้อนจะเกิดอะไรขึ้นคะอ่าปาสุตาค่ะ
เกลือ ไม่เกิดการเปลี่ยนสถานะแล้วไม่เกิดการหลอมเหลวค่ะ
อ่าเกลือ ไม่เกิดการเปลี่ยนสถานะและไม่มีการหลอมเหลวเดี๋ยวนักเรียนนะคะเราจะไปทำการทดลองกันค่ะให้นักเรียนหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาค่ะเตรียมทดลองได้เลยค่ะ
ปิดเลย
ปิดเลย
ปิดเลยนะไม่มีอะไร
แล้วค่ะ เมื่อนักเรียนทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตอบครูสิคะว่า น้ำตาลทรายเมื่อให้ความร้อนเกิดอะไรขึ้นคะ ใครตอบคะอาเบญญาภาค่ะ
น้ำตาลทรายเมื่อนำไปให้ความร้อน จากน้ำตาลทรายเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวสีดำ มีกลิ่นเหม็นไหม้ และเมื่ออุณหภูมิลดลงแกก็กลายเป็นของแข็งสีดำ
เยี่ยมเลยค่ะ เพื่อนอธิบายได้ละเอียดมาก ขอบคุณค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย ค่ะ เพื่อนบอกว่าน้ำตาลทรายเมื่อให้ความร้อนแล้วจะกลายเป็นของเหลว แล้วก็จะมีกลิ่นไหม้มีควันเกิดขึ้น แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็นของเหลว สีดำ เมื่อทิ้งไว้ให้เย็น ของเหลวนั้นจะเป็นสี ดำแล้วก็เป็นกลายเป็นของแข็งนั่นเอง แล้วมาดูกันค่ะ เกลือเมื่อให้ความร้อนจะเกิดอะไรขึ้น อ้าวคุณอานนท์หนูตอบว่าอะไรคะ เกลือเมื่อให้ความร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้น
เกลือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
เกลือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วยังไงต่อ ยังมีเป็นไง ยังคงเป็นสารเดิมไหมคะ
มีการแตก
อ่า มีการแตก ขนาดเล็กลงใช่ไหมคะ แต่ยังคงเป็นสารเดิมไหมคะ โอเค ยังเป็นคงเป็นสารเดิมมานั่งลงค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนปรบมือให้หน่อย อ้าว มีเพื่อนเพื่อนคนอื่นตอบแตกต่างจากเพื่อนสองคนไหมคะ ตอบคล้ายๆกันหรือแตกต่างคะ อ้าว คล้ายๆกันนะคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามฉันรู้อะไรค่ะ มีทั้งหมดกี่ข้อคะนักเรียน ห้าข้อ เอาครูให้นักเรียนลงมือทำเป็นเวลา ยี่สิบนาทีนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็คงเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะว่านักเรียนตอบว่าอย่างไรบ้าง ฉันรู้อะไรข้อ ข้อหนึ่งอ่านพร้อมกันค่ะ คำถามถามว่า
เมื่อให้ความร้อนแก่น้ำตาลทรายและเกลือแงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
อ้าวนักเรียนคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะอ้าว ใครจะตอบครูคะ ข้อหนึ่ง มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะที่เรียนเห็น อ้าวใครจะตอบครูคะยกมือขึ้นข้อหนึ่ง มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมตอบพร้อมกันก็ได้ข้อหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
มี
อ่ามีการเปลี่ยนแปลงน้ำตาลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะนักเรียน
น้ำตาลทรายกลายเป็นของเหลว
อ้าวน้ำตาลทรายกลายเป็นของเหลวใช่ไหมพอกลายเป็นของเหลวแล้วสักครู่มันเป็นยังไง
ค่อยๆกลายเป็นของแข็งสีดำค่ะ
อ้าวค่อยๆกลายเป็นของแข็งสี
ด
ดำส่วนเกลือล่ะคะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ้าวเกลือยังคงเป็นสารเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอ้าวในข้อสองคำถามถามว่าอะไรนักเรียน
หลังจากให้ความร้อนแก่น้ำตาลทรายและเกลือแกงสารที่ได้เป็นสารเดิมหรือไม่หรือไม่อย่างไร
อ้าวสารที่ได้ยังคงเป็นสารเดิมหรือไม่ไหนใครจะตอบครูคะอ้าว ปาสุตา
น้ำตาลทรายเกิดสารใหม่เพราะมีการ เปลี่ยนแปลงรูปร่างสีและกลิ่น จากน้ำตาลทรายก้อนเล็กๆสีน้ำตาลอ่อนโดนความร้อนก็จะกลายเป็นสี ดำและมีกลิ่นไหม้
โอเคเยี่ยมเลยมีใครตอบครูอีกไหมคะอีกหนึ่งคน ที่ มีใครตอบครูอีกไหมคะ อ่ะ อ่ะมีใครตอบครูไหมคะแล้วเกลือล่ะคะมีลักษณะเป็นอย่างไร
เกลือแกงไม่สามารถ เอ้ยไม่เกิดสารใหม่เพราะไม่มีการเปลี่ยนสถานะและไม่มีการเปลี่ยนรูปร่าง
อ้าวไม่มีการเปลี่ยนสถานะและไม่มีการเปลี่ยนรูปร่าง ต่อมาข้อสามลูกข้อสามถามว่าอะไร
การเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลทรายและเกลือแกงเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใดเพราะเหตุใด
อ้าวใจเย็นๆค่อยๆคิดการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใด น้ำตาลทรายเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใด อ้าวนภัสฉัตรยืนค่ะ
น้ำตาลทรายเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
โอเคน้ำตาลทรายเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหนูรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
เพราะว่ามันเกิดสารใหม่
เพราะมันมีการเกิดสารใหม่ขึ้นและเกลือล่ะคะ
เกลือเมื่อ เป็นการเปลี่ยนแปลงทาง
เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเพราะอะไร
เพราะว่าเกลือไม่เกิดสารใหม่
เพราะว่าเกลือไม่เกิดสารใหม่เยี่ยมเลยค่ะ เพื่อนปรบมือให้ด้วยนะคะ อ้าวข้อต่อไปข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สี่ค่ะ
จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนักเรียน ค้นพบอย่างไร นักเรียนค้นพบอะไร ไหนใครจะตอบครูคะ อ้าว ยืนเลยค่ะ
เมื่อให้ความร้อนกับน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายกลายเป็นของเหลวสีน้ำตาลอ่อน แต่ว่าแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักพักน้ำน้ำตาลกลายเป็นของแข็งแล้วก็เป็นสีดำ
โอเคค่ะ แล้วเกลือล่ะคะ
แต่เกลือยังคงเป็นสารยังคงเป็นสารเดิมที่กลายเป็น
เกลือยังคงเป็นสารเดิมไม่เกิดสารใหม่ โอเคเยี่ยมเลยค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะอ้าวข้อต่อไป ข้อที่เท่าไหร่คะนักเรียน ข้อที่ห้า
จากสิ่งนี้ค้นพบสรุปได้อย่างไร
ค้นพบสรุปได้อย่างไรคะใครจะตอบอ่ะยกมือขึ้นค่ะอ่ะตอบได้เลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ เป็นผลบอกแตกต่างจากสารเดิม สารบางชนิดเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเมื่อได้รับความร้อน
โอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะ นักเรียนคนไหนนะคะที่ตอบไม่ครบหรือว่าตอบผิดตรงไหน นักเรียนสามารถแก้ไข ผลงานตัวเองด้วยปากกาแดงนะคะให้เรียบร้อย แล้วนำมาส่งครูนะคะ อ่ะแก้ไขงานให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ